สวัสดีทุกคนผม Zero zero gg วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox Map นี่แหละ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกันผมจำไม่ได้ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลงดันสายดาบแบบโซโล่ซึ่งมันไม่ควรทำเพราะถ้าจะลงดันโซโล่ให้ในแบบนี้ต้องเล่นเวท เพราะมัน damage แรงแต่เลือดบาง แต่ถ้าเล่นเวทมันจะไม่สะใจ เพราะมันตีแรงทีเดียวมอนตาย แต่สายดาบมันจะมันพอเราตีแล้วตายแล้วมาตีใหม่ไปเรื่อยๆเงี้ยมันมันดีนะ โอเคครับ ของผมใส่ก็ประมาณนี้ครับ ผมอัพเลือดแค่ยี่สิบดาบที่เหลือเป็นดาบครับ โอเคครับ ในสอง skill ที่ใช้ก็ skill นี้ครับ skill นี้เป็น skill ที่ถือว่าแรงครับสาเหตุที่คนไม่ค่อยใช้ เพราะว่ามันระดับน้อยมากครับ แถมตีช้าด้วย ถ้างั้นเราก็เลยต้องแก้โดยการใส่โล่อมตะไว้ครับซึ่งก็เป็น skill ที่ดาวเยอะครับมันทำให้เราเป็นอมตะได้ชั่วคราว ใช้คู่กับ combo นี้ครับแจ่มแมวมากครับ โอเคงั้นเราก็ไปลงดันกันเลยครับ